มาแล้วมาแล้วใครอยากจัดสวนหน้าบ้านครับผมนะฤดูฝนกำลังจะผ่านไปฤดูหนาวกำลังจะเข้ามาเตรียมต้นไม้หน้าบ้านกันแล้วหรือยังครับผมนะปีใหม่ก็กำลังจะคืบคลานมาครับจัดสวนตอนนี้ปีใหม่งามแน่นอนครับผมนะเพื่อนไปเพื่อนมารับรองครับว่าบ้านท่านนั้นจะสวยและโดดเด่นกว่าใครวันนี้มีอะไรบ้างครับในราคาเพียงกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมนะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางชำระเงินหน้าบ้านหน้าเรือนกันได้เลยมีอะไรบ้างเรามาดูกันครับ เรามาดูต้นนี้กันก่อนเลยครับผมนะสายรุ้งสยามครับสายรุ้งสยามสีแดงๆครับผมนะยิ่งโตยิ่งแดงครับนี่แบบนี้ครับเขาสามารถทนแดดได้นะพี่น้องนะเอาไปปลูกกลางแดดกลางแจ้งได้นะครับไปฝึกแดดได้เลยสายรุ้งสยามครับยิ่งโดนแดดครับสียิ่งแดงยิ่งสวยครับผมนะสำหรับสายรุ้งสยามครับผมนะ ตามติดด้วยต้นนี้ครับอารีครับผมนะความสวยนั้นไม่แพ้ใครเลยจริงๆครับสำหรับอารีครับไม้สวยไม้งามต้นนี้ครับผมนะข้าวสีเป็นสีชมพูที่สวยมากเลยทีเดียวลายเส้นนั้นชัดเจนมากครับสำหรับอารีครับผมนะใครชอบก็เอากันไปได้เลย Next Station อารีครับผม ต้นใหญ่ๆสูงๆอีกสักต้นครับต้นนี้ครับผมนะสูงมากใหญ่มากครับทองพันช่างฮะทองพันช่างครับผมนะเอาทองเข้าบ้านกันได้เลยต้นนี้ทองพันช่างสูงจริงๆครับผม แล้วเรามาตามติดด้วยต้นนี้ครับปกป้องฮะปกป้องนี่เป็นไม้สีสวยนะฮะยิ่งข้าวสีนี่ยิ่งแดงนะครับผมนะนี่ปกป้องครับผมไปปกป้องบ้านปกป้องเรือนของท่านกันได้เลยต้นนี้ปกป้องในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมในกระถางหกนิ้วแบบนี้รับต้นเดียวก็เอาไปต้นเดียวครับรับสิบกระถางแถมฟรีหนึ่งกระถางครับผม ต้นสวยๆต้นนี้ครับลูกไม้ต้นที่หนึ่งครับผมนะแม่มันสวยงามเสนี่กระไดดูลายใบเขาสิครับดูสีเขาสิครับแม่เข้มซะขนาดนี้ชมพูจนแดงเลยทีเดียวครับผมนะแดงละเลือครับสวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับแล้วดูทรวดทรงของใบเขานะครับบิดไปด้านใดด้านหนึ่งนี่สวยมากเลยทีเดียวครับต้นนี้ลูกไม้ต้นที่หนึ่งครับผม และต้นนี้เราทำทรงพุ่มไว้ให้แล้วครับนี่มีสามยอดเลยทีเดียวครับผมต้นนี้เท้าชัยเสนครับเท้าชัยเสนต้นนี้สูงประมาณสี่สิบห้าเซนจากปากกระถางกันเลยทีเดียวสวยๆแบบนี้เอากันไปได้เลยในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับเท้าชัยเสนครับผม และตามติดด้วยต้นนี้ตวงเงินครับใครชอบไม้แดงๆสวยๆแบบนี้ชื่อมงคลซะขนาดนี้ครับตวงเงินครับผมนะขอบอกว่ามีเพียงกระถางเดียวนะจ๊ะมีกระถางนี้กระถางเดียวครับทั้งสวนมีกี่กระถางเราไม่รู้ครับแต่เอากระถางที่สวยที่สุดมาให้คุณครับผมนะนี่เอาไปได้เลยครับผมต้นนี้ตวงเงินครับผม ต้นไม้มงคลอีกสักต้นครับต้นนี้ครับผมนะโชคอุดมทรัพย์ครับเป็นไงฮะเอาตัวเงินไปแล้วเอาทองพันช่างไปแล้วเอาโชคอุดมทรัพย์ไปด้วยครับผมนะน้องสวยน้องงามครับผมนี่ยิ่งเข้าสีจะเป็นสีแดงนะจ๊ะน้องกำลังแดงครับได้สองช่อเลยทีเดียวกับโชคอุดมทรัพย์ครับผมต้นนี้ฮะ และต้นนี้ครับผมสีสง่าสีสง่าแม่เอาสีสง่าไปไว้ในบ้านในเรือนปีใหม่นี้มีโชคดีมีสีสง่าต้นนี้ครับผมนะในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นไม้สวยไม้งามขนาดนี้ครับผมดูฟอร์มใบคนนี้ครับใบสวยมากนะสีสง่าครับผมนี่ใครสนใจต้นไหนก็โทรมาได้ครับที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้รอคุณอยู่ครับผม ต้นนี้ครับผมนะเสนาครับเสนาเป็นไม้ที่สวยมากครับกำลัง fever อยู่ตอนนี้ครับกำลังมาแรงอยู่ตอนนี้ครับเสนาครับผมนะฟอร์มสูงประมาณสี่สิบห้าเซนจากปากกระถางครับเอาโชว์สักหน่อยครับผมนะยอดนี่ครับกำลังเข้าสีเลยทีเดียวครับเสนาครับใครยังไม่มีก็เอากันไปได้เลยนะจ๊ะเสนาจ้า และต้นนี้มีนามว่านาราจักรครับนาราจักร นารายจักรแม่นี่ไม่คุ้นชื่อฮะนะฮะเอ้าเป็นไม้สะสมกันได้เลยกำลังเข้าสีนะจ๊ะเข้าสีเต็มเต็มนี่เขาจะเป็นสีชมพูนะจ๊ะนี่ดูยอดดูใบครับนะเขากำลังสวยกำลังแตกเลยทีเดียวสำหรับนาราจักรครับผมนะอ๋อใครรับก็เอาไปครับ Pink Lady ครับผมนะนี่ชมพูจ๋าครับสำหรับน้องผู้หญิงนะฮะ Pink Lady สองช่อกันเลยทีเดียวครับผมนะไปเลยครับไปทำให้เป็นทรงพุ่มกันได้เลยครับผมสำหรับ Pink Lady ครับแหมโยกเข้าจับเข้ามารวบสักหน่อยนะชิดสักหน่อยนี่คงจะสวยมากเลยทีเดียวนี่แต่เราให้เห็นแบบไหนแบบนั้นเอากันไปได้เลยท่านหาความสวยกันนะครับผมนะเพราะไม้ต้นนี้สวยมากและเป็นไม้ใบที่สวยเลยทีเดียวสีชมพูจ๋าครับ Pink Lady หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับผม ต้นนี้มีนามว่าบางกอกเนรมิตเนรมิตอะไรให้ได้ดังใจสมปรารถนาครับสีแดงดำที่สวยงามมากเลยทีเดียวสำหรับบางกอกเนรมิตฝึกแดดได้สวยครับผมนะดูสีเขาดิครับแม่แดงขนาดนี้ครับใบใหญ่ๆกันเลยทีเดียวบางกอกเนรมิตครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผม และต้นนี้สวยไม่แพ้ไข่สองช่องามๆครับผมนะ นกโพระดก นกโพระดกสีสวยครับ ยิ่งโดนแดดยิ่งโดนแสงแม่สียิ่งงามยิ่งจับใจกันเลยทีเดียวครับสำหรับนกโพระดกฮะนี่อ้าวมีใครรับก็เอาไปสำหรับนกโพระดกครับผม และวันนี้เรามาปิดท้ายกับบางกอกใหญ่ครับ ที่สวยงามมากฟอร์มดีมาก ใบไม่ร่วงไม่หล่นแม้แต่ใบเดียว บางกอกใหญ่ต้นนี้ ใครเห็นว่าสวยเห็นว่างามถูกต้องถูกตา เอากันไปได้เลยครับผมนะ พระอาจารย์ว่าอย่างไรต้นนี้ครับนะฮะเอาไม้สวยๆแบบนี้ไปไว้ที่วัดของท่านไหม เอาไปไว้ที่โรงเรียนไหมครับ อาจารย์ เอ้าได้เลยทีเดียวครับผมนะ ใครจะไปเข้าบ้านเข้าเรือนกับบางกอกใหญ่ต้นนี้ครับ ในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีครับนะเอาเบอร์โทรครับ ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ วันนี้ต้องไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับผม